คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk
Saturday Talk วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์นะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ผลงานนวัตกรรมเราอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัทชีวาดีโปรดักต์จำกัดคุณสารพียวดยงสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะคุณก๊อ่ตค่ะ
พี่ดาคะน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์มันไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะ
ค่ะ
มันคืออะไรคะพี่ดาอธิบายให้ฟังหน่อย
ขอบคุณมากเลยค่ะศัพท์นี้ค่ะพี่บัญญัติขึ้นมาเอง
อืม
ค่ะก็คือแปลตรงดังนั้นคือน้ำหวานด้วยได้จากดอกมะพร้าว
ค่ะ อ๋อ
และเราบังคับให้เป็นอินทรีย์ด้วยวิสัยทัศน์ของเราว่าต้องเป็นอินทรีย์ถึงจะทำงานกับชีวาดีได้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
น้ำหวานจากดอกมะพร้าวต้องเป็นอินทรีย์
ค่ะ
น้ำหวานจากดอกมะพร้าว ก็เข้าใจได้นะ
ค่ะ
อินทรีย์นี่ก็คือต้องไม่ให้มีสารเคมีโอ้ยิ่งดีไปใหญ่เลย
สารเคมี ใช่ค่ะ
นะคะที่บอกว่า ชื่อว่าชีวาดี
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ชีวาดีของเราเนี่ยคือความหมายเนี่ยมีทั้งประเทศไทยแล้วก็มีต่างประเทศด้วย
อืม
ชีวาดีประเทศไทยก็แปลตรงว่าชีวิตชีวาที่ดี
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ของคนอย่างเดียวหมายถึงสิ่งแวดล้อมองค์รวมทั้งมวลเลย
ค่ะ อื มค่ะ
ค่ะว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมดูดีต้นไม้ดูดีชีวิตเราก็ดูดีด้วยค่ะ
อืม ค่ะ น้ำหวานดอกมะพร้าวที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของแนวคิดในการทำแม้อยู่ดีๆลุกขึ้นมาทำตัวนี้ได้
ค่ะ
มันมาได้ยังไงคะแรงบันดาลใจอันนี้
มันแรงบันดาลใจผลักดันเยอะมากเลยจากการที่แบบว่าเราสำรวจแล้วตกผลึกในความคิดของตัวเราเองว่าเราคือใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดอยู่หลายรอบแล้วค่ะแล้วเราจะทำอะไร
เออ
คิดอยู่จนกระทั่งอายุเท่านี้แหละค่ะ
ค่ะ
พอถึงวันหนึ่งเราก็มองทะลุเลย ว่าเราอยากที่จะทำอะไรที่เกิดความยั่งยืน
อืม
แล้วก็เกิดการถนอมภูมิปัญญาให้อยู่ในอนาคต
อืม
ค่ะก็มาเห็นตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
ที่ของสมุทรสงครามหรืออัมพวาว่าทุกคนที่ไปก็จะได้เห็นการทำน้ำตาลมะพร้าวโบราณโบราณ
อ่า อ๋อที่เป็นสีน้ำตาลนะเออเออใช่ใช
แล้วก็ทำอย่างนี้โอ้โห่ มีแต่คนแก่ทำทั้งนั้นเลยพอไปดูคนสาวคนหนุ่มไม่ทำแล้ว
ค่ะ อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้ตรงนี้สืบสานได้
อืม
จากตรงนี้ก็เลยคลิกเห็นเลยว่าในส่วนของเราเนี่ยเราเป็นนักวิจัยอยู่แล้ว
ค่ะ
มองก็เห็นเลยว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งได้เลย
อืม
ค่ะไม่ยากเลยได้ใช้อาศัยเทคโนโลยี
ค่ะ
นะคะเราก็เลยคิดทันทีว่าถ้าเราตัดโครงสร้างผลึกได้ปุ๊บเนี่ยแทนที่เป็นของแข็งก็จะเปลี่ยนเป็นของเหลวได้
อืมทีนี้น้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์เอาไปทำอะไรคะ
จะเหมือนน้ำผึ้งเลยค่ะคุณก๊อต
อ๋อ คือใช้
คือ
แทน น้ำผึ้งใช้แทนน้ำตาลอะไรพวกนี้อืม
ใช่ค่ะเมื่อใดต้องการความหวานนึกถึงน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ได้เลย
ค่ะ
เช่นตอนเช้านะคะขนมปังปิ้งแล้วก็ราดเลย
อ๋อ อ่า อ๋อ
หรือจะเป็นแพนเค้ก
ค่ะ
หรือจะทำสลัดอ๋อต่างๆนานาได้เยอะมากค่ะ
ได้หมดใช่ไหมคะแล้วมันดีกว่าอย่างอื่นยังไงไหมคะมันมี
ตัวนี้เขาจะใช้คำว่าเป็นน้ำตาลที่ดัชนีน้ำตาลต่ำ
ข้อเด่น ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ
ค่ะแปลว่าอะไร <laughs> ต้องแปลให้เป็นภาษาไทยหน่อยนะคะ
คืออะไรคะพี่ดาอธิบายหน่อยอืม จ้า
ดัชนีน้ำตาลต่ำเนี่ยหมายถึงว่าน้ำตาลเนี่ยพอหลังจากทานแล้วนะคะ
อืม
ก็จะซึมเข้าเลือดอย่างช้าๆ
ค่ะ
ค่ะคือถ้าเป็นน้ำตาลอื่นเนี่ยจะซึมเข้าเลือดทันทีแต่ถ้าเป็นน้ำตาลตัวนี้จะซึมเข้าช้าๆ
อ๋อ ซึ่งมันเป็นผลดีกับร่างกายยังไงเอ่ย
หมายถึง มากเลยค่ะเช่นแบบเวลาที่มีน้ำตาลอยู่ในเลือดเราจะกระฉับกระเฉง
อ๋อ เหมือนเราแบบว่าเหนื่อยๆเพลียๆอยากได้อะไรหวานๆอ๋อ
จะขับแต่เรากระฉับกระเฉงตลอดเวลาเพราะว่าเขาซึมช้า
ค่ะ อ๋อ
นะคะ แล้วพอช้าปุ๊บเนี่ยนะคะเราไม่อยากจะทานอะไรอีกแล้วเพราะว่าเรายังอิ่มอยู่เลยในเลือดเรามีน้ำตาลอยู่
อืมอืม ค่ะ อืม
จากนั้นพอเลือดมีน้ำตาลอยู่สม่ำเสมอแต่ไม่มาก
ค่ะ
ก็จะไม่ได้สะสม
เออ
ไขมันในเส้นเลือดก็จะไม่มีโอกาสได้เกาะ
อืม
มันก็เลยเป็นความดีที่คนเขาสรรหาอาหารที่มีลักษณะดัชนีน้ำตาลต่ำอยู่ค่ะ
อ๋อ นั่นคือประโยชน์ที่มีต่อร่างกาย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแต่ว่าในแง่ของน้ำหวานเนี่ยมันมาแหมถ้าพูดถึงว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่มะพร้าวเนาะแต่ทำไมเราถึงมาเจาะจงมาใช้มะพร้าวอะคะพี่ดา
เรารักมะพร้าวมากเลยเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับมนุษย์มานะคะตั้งแต่แรกเริ่มมีมนุษย์ก็มีทางด้านต้นมะพร้าวนี่ขึ้นมาเลยแล้วในเอเชียเนี่ยเราปลูกมะพร้าวได้มากที่สุดในโลกอันที่หนึ่งแล้วก็มะพร้าวเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สินค้าเศรษฐกิจไทยซึ่งไม่มีราคาแล้ว
อืม
แล้วถ้าเราอยู่เฉยๆก็คงไม่มีราคาเลย
ค่ะ
แล้วก็หายไปเลยภูมิปัญญาก็หายไปด้วย
อ่าฮะ อืม
เราเห็นวิกฤตเป็นโอกาส
ค่ะ
ว่าถ้าเราสามารถที่จะมีสินค้าใหม่นวัตกรรมที่ทำให้ของที่กำลังจะหายไปเนี่ยกลับกลายเป็นของที่ลุกฮือสู่ยุคทันสมัยได้เนี่ยเราจะเอาอดีตมามอบให้กับลูกหลานในอนาคต
อืม อืม
เพราะว่าสวนมะพร้าวเนี่ยค่ะเป็นสวนมะพร้าวที่มีสัตว์อยู่หลากหลาย
ค่ะ
ทั้งหิ่งห้อยนะคะต้นไม้หลากหลายจุลินทรีย์ทั้งหลายอยู่กันมีความสุข
อืม อืม ค่ะ
เราอยากเอาตรงนั้นนะคะวันวานที่มีลมพัดเย็นๆเสียงเพราะๆของต้นมะพร้าวเนี่ยมาให้ลูกหลานอย่างยั่งยืน
อืมอืม อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าต้องเป็นมะพร้าวดีกว่า
อืมแต่มะพร้าวของชีวาดีนี่ก็พิเศษ
ค่ะ
ที่บอกว่าทำไมต้องอินทรีย์
ความเป็นอินทรีย์เนี่ยคือเสน่ห์เป็นทางรอดของมวลของมนุษย์ทั้งโลก
อืม
เพราะทุกวันนี้เมื่อ 40 ปีมาแล้วเนี่ยเราได้ใช้สารเคมีอย่างฟุ่มเฟือย
ค่ะ
และถึงทุกวันนี้ทุกคนก็จะทราบว่าสารเคมีมันซึมเข้าไปในร่างกายของเรา
อืม
ในทุกส่วนที่เราเป็นอยู่
สั่งสมไปเรื่อย
แล้วเราก็แชร์ความรู้สึกนี้กับคนทุกคนเช่นอากาศเป็นพิษ
ๆค่ะ
สารเคมีที่เกิดจากการเกษตร
อืม
โรคมะเร็งที่เกิดจากอะไรก็ไม่ทราบหรือว่าโรคอัลไซเมอร์หรือโรคต่างๆนานาซึ่งไม่เคยมีก็มีมาให้เราได้เห็น
อืม ค่ะ
ล้วนเกิดจากสิ่งที่อาจจะมาจากสารเคมีใน 40 กว่าปีที่เราได้ใช้กันอย่างเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
เราก็เลยเล็งเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยการทำเรื่องของมะพร้าวเนี่ย ในเฉพาะส่วนที่เป็นการเก็บน้ำตาลมะพร้าวได้มีการใช้สารเคมีเยอะมากเลย
อืม
ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะยกเลิกสารเคมี แล้วเราจะรอใคร
อืม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราจะบังคับชีวาดีจะบังคับว่าใครที่เข้าโครงการชีวาดีจำเป็นต้องให้สวนมะพร้าวเป็นอินทรีย์
อ๋อ
ไม่มีเคมี เพราะเราจะได้ดูแลเขาเพื่อให้ธรรมชาติบริสุทธิ์
ค่ะ
และธรรมชาตินั้นเนี่ยทำให้เขาหายใจบริสุทธิ์
อืม ค่ะ
เราจะขอยืมธรรมชาติอันนั้นดูแลเรา
อ๋อนะคะพี่ดาคะแต่มันไม่ง่ายนะคะ
ค่ะ
การที่เรา จะทำเป็นอินทรีย์ให้ทุกคนที่เข้าร่วมกับเราได้ปลูกมะพร้าวได้ดูแลมะพร้าวแล้วก็ให้มันเป็นอินทรีย์ไม่มีสารเคมีต้นทุนก็สูงขึ้นการทำงานก็ยากขึ้นไม่คิดเลยว่าค่ะอุปสรรคนี้เราจะฝ่ามาได้
ใช่ค่ะ หลายคนเลิกเล่นกับเรา
อืม
เขาบอกว่าคุณดามากไปละ
ค่ะ
ลักษณะของการวิจัยเนี่ยลำบากมากนะคะการทำเทคโนโลยีเนี่ยท้าทายความเป็นไปได้เยอะมาก
อืม ค่ะ
ท้าทายเกษตรกรเราไม่มีสวนมะพร้าวเป็นของตัวเองด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นเราไปขอร้องชาวบ้านค่ะให้ทำให้เรา
อืม อืม
ฉะนั้นสิ่งประการแรกเนี่ยในความที่เป็นอุปสรรคเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าเราทำไปทำไม
อืม
เราแน่ชัดแล้วเราทำเพื่อให้สิ่งแวดล้อมดีเนี่ยนะคะ เราต้องเคารพค่ะว่าชาวบ้านเขามาก่อนเรา เรากำลังทำเรื่องภูมิปัญญาเราต้องฟังเขาก่อน แล้วมาจากใจของเรา ที่เราจะมอบอะไรจริงจังให้กับเขาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้ามันจริงถ้ามันแท้ เราสามารถที่จะทำให้เขาเชื่อเราด้วยอะไร
ค่ะ
เวลา เป็นตัวพิสูจน์ว่าเราพูดจริงไม่จริง
อืม ค่ะ
เราใช้ตรงนี้แลกค่ะ
อืม
เราใช้เวลาและความจริงใจให้เห็นว่าเราเป็นคนยังไงทำงานอย่างไร
ค่ะ
ดูแลเขาเลยค่ะ
อืม
ว่าเราได้เงินมาเอาให้เขา
อืม
ได้มากกว่าเดิมเยอะแยะเลยอย่างน้อยชีวิตดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
น้ำตาลที่เคยขายได้ในราคาไม่แพง
ค่ะ
ขายให้ชีวดีได้ราคา
ไม่สูงมากนัก อ๋อ
มากกว่าเดิมอย่างน้อย 20% แต่นอกจากเงินเขาได้อย่างอื่นที่เขาไม่เคยได้อีกเยอะแยะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทั้งความรู้ ทั้งการให้เทคโนโลยี ทั้งการปรับปรุงที่อยู่อาศัยของเขา
อืม
แล้วก็ความสง่างามในการทำอาชีพอย่างยั่งยืน
ค่ะ อืม
เราให้ความรู้สึกความเป็นชีวาดีที่อยู่ร่วมกันว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรา
อืม
เพราะเราเชื่อในการพึ่งพิงพึ่งพาซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราเป็นเพียงส่วนเล็ก
อืม
ส่วนเล็กหลายๆส่วนเกี่ยวกันเป็นห่วงโซ่ที่เกิดความหนาแน่นขึ้นมา
ค่ะ อืม
อันนี้เราเชื่อ
ค่ะ
เราต้องทำให้ได้
อืม
แล้วอุปสรรคเนี่ยมันจะหนีเราไป
ค่ะแล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะชีวาดีน้ำหวานจากดอกมะพร้าวอินทรีย์ตอนนี้สำเร็จออกมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มี พี่ดาแนะนำหน่อยข้างหน้ามีอะไรบ้างคะมีเป็นขวดแบบนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าใช้ทานเหมือนทานกับ
ใช่ค่ะ
เหมือนน้ำผึ้ง
แพนเค้กใช่ค่ะเหมือนกันเลย
ได้เลยแต่ว่าให้เป็นน้ำหวานจากดอกมะพร้าวแทนนะคะแล้วก็มีขวดใหญ่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเรามีขวดจุ๋มจิ๋มขวดเล็กนั่นด้วย
ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยสำหรับนี่นะคะใช้เล็กๆนะคะเอ๊ะแล้วนอกจากตัวน้ำหวานจากดอกมะพร้าวเราต่อยอดของผลิตภัณฑ์ไปเป็นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะในแง่ของการตลาดเราเองก็คิดว่าเราไม่ได้เก่งอะไรนัก
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยยากในการที่ทำให้คนรู้จัก
อืม
ฉะนั้นเอาตัวง่ายๆที่คนทั่วไปทานกันก็แล้วกัน
ค่ะ
ก็เลยมองถึงตัวนี้ค่ะเป็นน้ำผลไม้พร้อมดื่ม
อ๋อ
นะคะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
น้ำผลไม้พร้อมดื่มตัวนี้ใครๆก็ดื่มน้ำผลไม้กันแต่ของเราเติมความหวานด้วยน้ำหวานจากดอกมะพร้าวอินทรีย์คุณก๊อต
ค่ะ ก็คือเอาตัวนี้แหละมาต่อยอด
ใช่ค่ะหวาน
เป็นเหมือนที่เราเรียกว่าเหมือน ready to drink
ใช่แล้วมีผลไม้ด้วยมีสีรสชาติ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
กิ๊บเก๋แพคเกจิ้งก็น่ารักสุดฤทธิ์เราตั้งใจทำมากเลยค่ะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าในแง่ของการสารเคมีใดๆเข้ากฎเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะชีวดีดุมากไม่มีสารเคมี all natural ค่ะตัวนี้ค่ะ
ดุมากไม่มีสารเคมี อ๋อนะคะมีสี่รสชาติก็คือเสาวรส
ใช่ค่ะตัวนี้มะพร้าวมะนาวค่ะคุณก๊อต
นะคะ อันนี้อ๋อมะพร้าวมะนาวอันนี้เสาวรส
ใช่ค่ะตัว ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะมะพร้าวมะนาว
ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น ruby pineapple หรือว่าน้ำสับปะรดสีทับทิม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้ำสับปะรดสีทับทิม
อีกอันหนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นลิ้นจี่อิชินะคะน่ารักน่ารักค่ะ
อ่า ค่ะ เราเรียกชื่อว่า
ลุอิค่ะ
ฟรุตอินะคะเออน่ารักทีเดียวอันนี้นะคะคุณผู้ชมหาทานได้ค่ะแล้วก็อีกอันนึงค่ะอยู่ข้างหน้านี่คือ
ชื่อน่ารักไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้เรา วิสัยทัศน์ของเราเห็นว่าน้ำหวานดอกมะพร้าวเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีมากกับร่างกายมนุษย์
ค่ะ อืม
เราคิดว่าน้ำตาลหรือน้ำหวานเนี่ยสามารถที่จะหมักเป็น cider vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูหมัก cider ได้
น้ำส้มสายชูหมักอืม
โดยอาศัยวัตถุดิบที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
คือเราคิดว่าน้ำหวานจากดอกมะพร้าวนะคะน่าจะเหมาะในการทำ cider ตัวนี้มากเลยเราก็เลยทำออกมาหมักจนสุดๆเลยนะคะหลังจากหมักเสร็จแล้วเนี่ยจะเกิดลักษณะ
อ่า อืม
active metabolite หรือว่าโมเลกุลหน่วยละเอียด
ค่ะ
ซึ่งกินโดยจุลินทรีย์เนี่ยมากระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันและขับสารพิษค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลังจากหมักแล้วเนี่ยเราไม่ได้ฆ่าเชื้อโรค
อืม
ฉะนั้นพวกเอนไซม์หรือพวกสารทั้งที่มีคุณสมบัติกิจกรรม active อยู่เนี่ยก็ยังอยู่
อยู่ครบอืม
ค่ะก็ทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นให้กลับทำงานได้ดีค่ะก็ช่วยในการขับพิษทั้งหลาย
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ต้องทำยังไงทานยังไงดื่มยังไงคะพี่ดา
ก็จะทานเป็นโทนิกหรือว่าเราเปิดมาก็ตวงที่ฝาเนี่ยครึ่งฝาค่ะคุณก๊อต
ค่ะ อืม
แล้วก็น้ำเปล่าครึ่งแก้วนะคะแล้วทานเลยตอนเช้าๆตื่นมา
ค่ะ อืม วันละครั้ง
วันละครั้งแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยมันเปรี้ยวนะคะจะออกเปรี้ยวนิดนึงอยากจะตบหวานนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะก็ผสมน้ำหวานดอกมะพร้าวนี่ได้
สักช้อนสองช้อน ใช่ค่ะ
ให้ทานง่ายขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายอะไร
ประโยชน์ ประโยชน์ของมันนี่มากมายนะ
มะพร้าวทั้งนั้นเลยคุณก๊อต
เออที่พูดกันมาเนี่ยมีแต่มะพร้าวทั้งนั้นเลยพี่ดาคะในอนาคตชีวาดีจะต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 เรามองตัวเองว่าเป็น นวัตกร
ค่ะ
หรือผู้สร้างนวัตกรรม
ผู้สร้างนวัตกรรมอืม
จากเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยมะพร้าวยังทำไม่จบ
อืม
ยังมีอยู่ 2-3 โปรเจกต์ซึ่งเรามองในรายละเอียดของมะพร้าวที่ไม่ใช่น้ำมันยังนะคะก็ยังเหลืออยู่ให้เรายังไปได้อีก
ยังไปได้อีก อืม
อันนี้คิดว่าใช้เวลาประมาณปี 2 ปี
ค่ะ
แต่จากนั้นมานวัตกรรมเกษตรแถวแถวธรรมดาที่สุดอะค่ะเช่นกล้วยเช่นข้าวเนี่ยก็มีทางด้านกลุ่มของชุมชนเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาหาแล้ว
อืม
อาจารย์ช่วยด้วยค่ะซึ่งเราก็จะพิจารณาเรื่องกล้วยเรื่องข้าวเนี่ยต่อไปว่าเป็นการบ้านก็คิดว่ามีงานอดิเรกซึ่งหนักอยู่เหมือนกันนะคะคุณก๊อตและก็สนุกด้วยค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ นะคะอ่ะค่ะเดี๋ยวเรารอดูนะคะพี่ดาคะถ้าคุณผู้ชมสนใจในข้อมูลเราสามารถที่จะไปดูในเว็บไซต์ไหนได้บ้างคะ
ค่ะเว็บไซต์ของเราก็ www ชีวาดี .com นะคะ
อืม
ก็เข้าไปหรือว่าจะเข้า Facebook
ค่ะ
แล้วก็ /ชีวาดีนะคะก็เข้าถึงนะคะ
ได้เลย
Facebook จะอัปเดตแทบทุกวันเลย
ค่ะ
ค่ะ active มากเลยค่ะ
หรือใครสนใจอยากสอบโทรถามหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
พี่ดาฝากเบอร์นะคะ
081 ค่ะ 842 2193 089 969 9825 ถึง 7 ค่ะ
นะคะเข้าไปดูข้อมูลได้มีความรู้อยู่ในนั้นมีสินค้าอยู่ในนั้นของดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแรงใจสนับสนุนให้นะคะพี่ดาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่ดามอบเสื้อนะคะกับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมคะน้ำหวานจากดอกมะพร้าวอย่างนี้นะคะเป็นชุดอย่างนี้เลยไว้จำนวน3ชุดด้วยกันคุณผู้ชมพิมพ์คำว่าชีวาดีเนาะ
นี่ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะส่งเข้ามาที่ 4221980 ค่ะหรือว่า saturdaytalk@hotmail.com นะคะแล้วก็ขออนุญาตว่าเป็น3ชุดเลือกให้ท่านผู้ชม3ท่านเป็นผู้โชคดีเราจะจัดส่งไปให้แบบนี้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ดามากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณจอร์จ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงบุ๊คขับนะคะคุณเอพิมุกสิมาโรจจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของหนังสือเล่มไหนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามชมค่ะ